ไม่ต้องกลัวหรอกเพื่อนไม่ทิ้งกัน
สวยสวย
มึงไม่ต้องล
ไอ้เหี้ยนะเขาลำกูก็ต้องลำ
จะจุดแล้วใช่ไหม จะได้หลบ
พี่เขาเล่นอะไรกันอ่ะ
ตอบไม่ได้ เพราะสมองกูไม่มีเหี้ยอะไรอยู่ในสมองเลยตอนเนี้ย
มึงยืนเฉยๆกันนะมึงจะกลัวอะไรวะ
เฮ้ย โง่จริงๆจุดที่ไม้ จะติด
ของจริงว่ะ
เฮ้ย โอ้ยไอ้สัส
ไปด่าเขาทำไม
ขนลุกเลยเฮีย
เป็นไรอ่ะ
ไฟมาแบบเป็นลูกอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่ามันรุนแรงนะครับผมเอาจริงๆมันไม่รุนแรงเลย ไม่เชื่อลองดูครับ
รู้สึกไหมเลย ดีนะกูสละเรือทัน
อุ้ยเธอ สงสัยพระพุทธรูปจะชอบ อุ้ยตอบรับยิ้มหน้าบาน